สวัสดีครับ สูตรหวยสามกษัตริย์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ฝากกดติดตามก่อนนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปในแต่ละวัน เริ่มกันที่รัสเซียนะครับ วันนี้นะครับเด่นตัวแรก สี่ ครับ ตัวเจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วันนะครับ เข้า สี่ หลุด หนึ่ง เด่นตัวที่สอง สาม ตัวเจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า แล้วก็ สามสี่ อีกตัวนะครับ ต่อมาอังกฤษครับ เด่นตัวแรกวันนี้ เจ็ด ตัวเจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สถิติย้อนหลัง ห้า วัน เข้า สอง วัน หลุด สาม วัน เด่นตัวที่สอง หก ตัวเจาะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ต่อมาเยอรมันครับ เด่นตัวแรก ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วัน เข้า หนึ่ง หลุด สี่ อาจจะมีกลับมาได้นะครับสำหรับหวยในที่มีสถิติหลุดค่อนข้างต่อเนื่อง เด่นด้วยสอง เก้าครับ ตัวเจาะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ สุดท้ายดาวโจนส์นะครับ เด่นตัวแรก ศูนย์ ครับ ตัวเจาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วัน เข้า สาม หลุด สอง ครับ เด่นตัวที่สอง เก้า ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสำนักนะครับ สถิติเป็นแบบนี้ครับสัปดาห์ที่หนึ่ง นี่คือวันล่าสุดนะครับเมื่อวาน สัปดาห์ที่สองเป็นแบบนี้ครับ วันล่าสุดและสัปดาห์ที่สามเป็นแบบนี้ครับ สำหรับแนวทางของสำนักที่หนึ่งนะครับวันนี้ให้ศูนย์ หนึ่ง สำนักที่สองให้หนึ่ง เก้า สำนักที่สามให้ห้า แปด วิเคราะห์นะครับ มีหนึ่งตรงกันระหว่างสำนักที่หนึ่งและสำนักที่สองนะครับ มีเก้าตรงกัน กับของผมนะครับสำนักที่สอง และมีศูนย์ตรงกันด้วยนะครับสำนักที่หนึ่ง กับของผม นั่นหมายความว่าตอนนี้มีสามสีเลยนะครับ แต่จากสถิติแล้วผมคิดว่า ของผมน่าจะเข้านะวันนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะเข้าทั้งคู่เลย เพราะว่า หลุดมาสองวันแล้ว ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ